สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆขุดหน่อกล้วยกันนะครับ เนี่ยด้านหลังผมเนี่ยครับ นะครับ พอดีมาขุดบ้านน้องเขานะครับ พอดีจะมาขุดพอดีน้องเขาอ่ะจะ แทงหน่อกล้วยทิ้งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันขึ้นเยอะและมันเกะกะมากนะครับ เขาจะทิ้งแล้วผมก็เลยว่านั้นเดี๋ยวผมมาขอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขุดและเดี๋ยวจะเอาไปปลูกต่ออีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการในการขุดหน่อกล้วยนะครับ ว่าขุดยังไงให้หน่อกล้วยมันช้ำนะครับ ตรงรากช้ำน้อยที่สุด เพื่อจะไปปลูกต่อแล้วมีโอกาสติดสูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ทำไมลอยน้ำแบบนี้
นี่นะครับ หน่อที่ผมจะขุดไปวันนี้ก็เดี๋ยวว่าจะเลือกเอาไปสัก 3-4 หน่อเลยนะครับ ก็จะเป็น เอาหน่อชุดนี้เลยนะครับ หน่อที่มันโตๆแล้วนะครับ ส่วนหน่อเล็กๆเอาไว้ก่อน เพราะว่าหน่อเล็กที่เอาไปปลูกถ้าไปปลูกในที่ที่เราไม่ได้รดน้ำหรือเราไม่ได้ดูแลบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะตายสูงมากครับ ผมเลยเลือกเอาหน่อที่มันใหญ่นิดนึงนะครับ มันจะทนหน่อยนึงนะครับหน่อตรงนี้ด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้นะครับเนี่ยผมกำลังจะเริ่มนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขุดตอนนี้ก่อนนะครับ เวลาเราจะแทงหน่อกล้วยนะครับ ให้แทงให้ขุดจาก ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหน่อเข้าไปนะครับ อย่าไปขุดข้างๆนะครับ แทงจากด้านหน้าไปก่อน แทงให้เจอ ตรงรากมันก่อน ตรงเง่ามันนะครับ ให้เจอเง่าแล้วก็กวาดให้เราสามารถเอามือช้อนไปใต้เง่าได้นะครับ แล้วค่อยไปเสียบ ข้าง ต้นแม่มัน นะครับ ผมเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกล้องนิดนึง
ทำไม ไม่รู้ ผมเห็นปลาทูอยู่ตรงนู้น มาแล้วมาแล้ว นี่ได้ปลาทูมาสองตัว กินปูกินปูอาทูไปย่างใช่ไหม ถ้าเกิดหนูกินดิบเนี่ย
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้มา6หน่อนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งกันนะครับ เราจะมาแต่งหน่อเพื่อเตรียมจะเอาไปปลูกนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ต้องเก็บตัวรากเก่ามันนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เล็มรากเก่ามันออกให้หมดเลย
เฮ้ยเธออย่าลืมเก็บเสื้อด้วย แล้วก็น้องแมวแบบเนี้ย
นี่นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ นะครับ เล็มรากเก่าเลยจริงๆใช้มีดก็ได้ครับ นะครับพยายามเล็มรากเก่าๆมันออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ ตัดนะครับตัดขึ้นไปจากโคนขึ้นไปประมาณฟุตครึ่งถึง2ฟุตนะครับผมเพื่อจะเตรียมไปปลูกนะครับแต่มีเพื่อนๆ บางคน บางท่านก็ ไม่ตัดครึ่งนะครับก็คือเอาทั้งต้นเลยเพียงแต่เล็มใบมันออกแล้วเอาไว้เหลือแค่ตัวยอดกับใบหละไว้สักใบหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ในความคิดผมคิดว่าคือเท่าที่ถามผู้รู้มาแล้วก็เคยลองปลูกเองบ้างนะครับถ้าเรา ไม่ตัด เราปลูกทั้งต้นเลยแล้วก็เล็มใบออกเนี่ยกว่ามันจะตั้งหลักแล้วก็แทงยอดใหม่ได้ผมว่ามันใช้เวลานานกว่าต้นที่เราตัดครึ่งนะครับผม อันในส่วนผมวันนี้6ต้นนี้ที่ผมตัดครึ่งหมดเลยนะครับ
เธออยากกินเยลลี่ลูกตา เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน แต่อยากกินเอง
นะครับ ตัดครึ่งประมาณนี้นะครับ
ขนมปังมีไหม
แต่จริงควรตัดให้มันขาดทีเดียวนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ใช้มีดปาดอีกทีนึงนะครับเวลาตัดนะครับตัดให้เฉียง นะครับตัดให้เฉียงอย่าตัดให้มันเรียบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราตัดเสร็จแล้วอ่ะมันจะมียางของกล้วยอ่ะออกมานะครับเราตัดเฉียงเพื่อยางมันไหลลงข้างๆไปเลย นะครับเพราะถ้ามันอยู่ข้างบนนะครับมันจะปิดไอตัวแกนตรงกลางครับ เดี๋ยวเราตัดวันนี้นะครับเดี๋ยวไม่กี่ชั่วโมงอ่ะไอตรงแกนตรงกลางมันก็จะค่อยโผล่มาแล้วนะครับเหมือนที่ก็บอกคือกล้วยเป็นพืชที่โตง่ายโตเร็ว นะครับเขาถึงเอาหน่อเอา เง่าเอาต้นมันไปทำเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อเร่งการแตกยอดแตกดอกนะครับแล้วก็ทำให้ขั้วมันเหนียวนะครับเราต้องปาดเฉียงเพื่อให้น้ำยางไหลลงนะครับและเปิดโอกาสให้หน่อให้ไอตัวแกนตรงกลางมันอะแทงมาใหม่นะครับเวลาไปปลูก นะครับโอเคเดี๋ยวที่เหลือผมก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับเป็นนี่ทำเป็นตัวอย่างต้นหนึ่งพอละนะครับโอเคอันเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กลัว กลัวกลัวอะไร กลัวผี ไม่ กลัวมาแอบไม่ต้องแอบ